ปี 2563 ประเทศไทยประสบกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค Covid -19
พบผู้ป่วยเชื้อโคโรนาไวรัส
ส่งผลให้เกิดอาการปอดอักเสบ
ข้อมูลของโรคยังมีไม่มาก
นับแต่วันแรกที่พบการระบาดของเชื้อจนถึงปัจจุบันตอนนี้มากกว่า 12,000 คนแล้วค่ะ
เรายังอยากเห็นจังหวัดที่กลายเป็นสีขาวมากขึ้นนะคะ
ในแต่ละจังหวัดต่างก็มีมาตรการในการควบคุมการระบาด รวมทั้งที่เกาะสมุย เกาะสมุยมีมาตรการที่เข้มข้นในการตรวจคัดกรองโรค Covid -19 ด้วยความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วนในการคัดกรองเข้มข้นตั้งแต่ต้นทางทุกช่องทางการเข้าออกเกาะสมุย สอบประวัติการเดินทาง มีระบบการสแกน QR Code เพื่อความรวดเร็วในการคัดกรองมากยิ่งขึ้น ผู้ที่มีความเสี่ยงสูง เช่น แรงงานต่างด้าว หรือผู้ที่มาจากพื้นที่เสี่ยงสูง จะต้องทำการตรวจหาเชื้อทันที พร้อมกักตัว 14 วัน ผู้ที่มีความเสี่ยงต่ำ จะมีการติดตามเฝ้าระวังถึงบ้าน มีการตรวจคัดกรองเชิงรุกแรงงานต่างด้าวที่อยู่ในพื้นที่เกาะสมุย กรณีที่เจอผู้ติดเชื้อ เจ้าหน้าที่ก็มีความพร้อมในการรับมืออย่างเต็มที่
เราสกัดกั้นทั้ง 3 ช่องทางคือช่องทางเรือและช่องทางของอากาศ ซึ่งจะมีด่านควบคุมกำกับคัดกรองอยู่นะครับ ระบบค้นหาที่ 2 เป็นระบบค้นหาตอนในนะครับ เราก็จะมีระบบการเข้าไปพื้นที่เพื่อสุ่มตรวจพื้นที่เป้าหมายที่มีความเสี่ยง และก็คัดกรองจากพื้นที่ด่านต่างๆต่อไประบบควบคุมทุกภาคส่วนหลายหน่วยนี่มีชุดชปชุดเคลื่อนที่เร็วต่างๆนะครับจะออกไปยังพื้นที่เป้าหมายเมื่อได้รับการร้องเรียนหรือได้รับข่าวสารว่ามีการกระทำผิด และมีความเสี่ยงต่อการที่จะเกิดการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิดอันนี้
เรามีหน้าที่2ส่วนนะครับ1คือส่งเสริมป้องกัน 2ก็คือเราทำหน้าที่รักษานะครับ ในการที่ส่งเสริมป้องกันในเรื่องของโควิดเนี่ยเรามีการคัดกรองกลุ่ม PUI หรือกลุ่มเสี่ยง หรือกลุ่มที่สงสัยนะครับในการที่จะมาทำสวอป เราสามารถที่หาเชื้อโควิด -19 ที่โรงพยาบาลเกาะสมุยได้เอง โดยระดับ RT-PCR นะครับ และถ้าผลเป็นบวกเราก็เข้าสู่กระบวนการที่2คือการรักษา โรงพยาบาลเกาะสมุยมีความพร้อมในการที่จะรักษาผู้ป่วยโควิด -19 เรามีห้องแยก เราสามารถที่จัดการรักษาผู้ป่วยในโควิด -19 โดยที่ไม่มีการกระจายเชื้อในชุมชน
เราก็จะมีทีมงานสำคัญที่ช่วยทำในเรื่องของการป้องกันและแก้ไขปัญหาโรค Covid -19 ก็คือจะมีส่วนของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ทั้ง 9 แห่งของอำเภอเกาะสมุย มีพี่น้องอสมนะครับ ซึ่งในกระบวนการทำงานนั้นเราจะเน้นในเรื่องของการเฝ้าระวัง
เราจัดพี่น้องอสมทุกตำบลทุกหมู่บ้านนะคะ ลง คัดกรองที่ท่าเรือซึ่งมีท่าเรือราชาท่าเรือซีซานนะคะ ส่วนพี่น้องอสมอีกส่วนหนึ่งก็จะดูแลในพื้นที่ความรับผิดชอบของตัวเองในหมู่บ้านที่มีประชาชนที่มาจากจังหวัดพื้นที่เสี่ยงเข้ามาในชุมชนนะคะ
เทศบาลเองก็เป็นส่วนเหมือนกับเป็น ส่วนเสริมทั้งกำลังคนทั้งกำลังทรัพย์นะครับเราจะนำเม็ดเงินภาษีรายได้ของประชาชนมาทำทุกวิธีทางที่จะทำให้เกาะสมุยเราปลอดภัยจากโควิด ฉะนั้นก็ขอเรียนให้พ่อแม่น้องทุกคนจงมั่นใจนะครับว่าทุกหน่วยงานทำงานกันอย่างเต็มที่แต่สิ่งสำคัญยิ่งขอฝากพ่อแม่พี่น้องว่าท่านเองเป็นตัวกำหนดทิศทางของสมุยเหมือนกัน นั่นคือการดูแลสุขภาพตัวเองเริ่มต้นจากเราหนึ่งคนเป็นคนต่อยอดไป2 3 4 5ครอบคลุมไปเป็นทั้งเกาะแล้วเราจะปลอดภัยตรงนั้นเราถือว่าเราเป็นพลังงานยิ่งใหญ่ที่จะต่อสู้กับภัยโควิดและก็ต่อสู้กับทุกโรคที่จะเกิดขึ้นในสมุยต่อไปในอนาคตนะครับต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วมกัน ดูแลสมุยของเราครับ